วิทยุเนชั่นและ FM เก้าสิบจุดห้า เสนอรายการจับชีพจรโลกโดยสุทธิชัย หยุ่นและเทพชัย หย่อง
สนับสนุนโดย ฟิล์มกรองแสง Extra Cool ฮีโร่พิฆาตร้อน Extra Cool โทร ศูนย์ สอง สี่ สอง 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 สาม สี่ ห้า ธนาคารเกียรตินาคิน สปอร์ตพรีเมียมใหม่ Mazda สอง Limited Edition
นี่คือเสียงพิฆาตร้อนของฟิล์มกรองแสงทั่วไป แต่นี่คือเสียงพิฆาตร้อนของฟิล์มกรองแสง Extra Cold ใหม่ เอ็กซ์ ไฟว์ Collection ที่มีกรอบกันร้อน Metallic Sputtering ลิขสิทธิ์เฉพาะจากอเมริกา พิสูจน์กรอบกันร้อนใหม่ของฟิล์ม Extra Cold เอ็กซ์ ไฟว์ Collection ได้วันนี้ ฟิล์มกรองแสง Extra Cold ฮีโร่พิฆาตร้อน โทร ศูนย์ สอง สี่ สอง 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 เจ็ด สอง เจ็ด
น้ำมันรำข้าวศูนย์บาท น้ำมันถั่วเหลืองศูนย์บาท น้ำมันโซฮอล <laughs> ก็ศูนย์บาท จะน้ำมันแบบไหนก็ไม่เสียสักบาท Mazda ร่วมฉลองยอดขาย หนึ่งแสน คันของ Mazda สอง ลองขับทุกรุ่นช็อปฟรีที่ Tesco Lotus สองร้อย บาท ออกรถทุกรุ่นเติมน้ำมันฟรี หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท พิเศษขับก่อนผ่อนที่หลังนาน สาม เดือน พร้อมประกันภัยชั้นหนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้
ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับก็ต้อนรับเข้าสู่รายการจับชีพจรโลกนะครับ ในที่สุดนะครับก้าวแรกของทีวีดิจิตอลที่จะเกิดขึ้นในปลายปีนี้นี่ก็เริ่มแล้ว
ครับ
นะครับก็เป็นข่าวที่ทำให้วงการนี้คึกคักขึ้นมาทีเดียว
เพราะว่ามีการตั้งราคาตั้งต้นแล้ว ก็แปลว่าเริ่มจะเห็นแล้วว่าจะเริ่มวิ่งกันที่ที่เท่าไหร่อย่างไรนะครับ เรื่องนี้คนที่ติดตามใกล้ชิดที่สุดในเครือเนชั่นเนี่ยคือคุณอดิศักดิ์ครับ คุณอดิศักดิ์ลิมปรุงพัฒนกิจเนี่ยซึ่งเป็นกรรมการอำนวยการของ Nation Broadcasting Corporation หรือ เอ็น บี ซี ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าราคาตั้งต้นที่ออกมาประกาศโดยกสทช.เมื่อวานเนี่ยคุณอดิศักดิ์ซึ่งตามเรื่องนี้มาคิดว่ามันผิดคาดมากน้อยแค่ไหนครับสวัสดีครับคุณอดิศักดิ์ครับ
ครับ สวัสดีครับคุณสุทธิชัยครับ
ครับผิดผิดคาดไหมราคา
ก็ประเด็นเรื่องราคา
อืม
เซอร์ไพรส์นิดหน่อยเลยครับ เพราะว่าดูเหมือนว่าราคาขั้นต้นของเด็กจะสูง
ครับ เอออืม
เดิมบอกว่าไม่เกินร้อยล้านบาท แต่นี้มากกว่าร้อยล้าน
ครับ
แล้วก็ราคาของ เอช ดี ที่เป็น High Def เนี่ย ถึงแม้จะลดต่ำลงจากเดิมที่เคยบอก สองพัน ล้านขั้นต้นนะครับ
ครับ อืม
เป็น หนึ่งพันห้าร้อย ล้าน ก็ผมก็คิดว่าสัดส่วนช่องข่าวที่เป็นเอช
อืม
ดี กับช่อง Variety ที่เป็น เอช ดี เนี่ย มันต้องหลายเท่าอะฮะ
ครับ
ไม่ ไม่น่าจะห่างกันขนาดที่
อืมอืมที่ว่าห่างกันคุณอดิศักดิ์คิดว่า เอช ดี แพงไปหรือว่า Standard Variety ถูกไป
คือถ้าในแง่ของผู้ที่สนใจจะประมูลนะครับ ก็ต้องบอกว่า
อืม
เอช ดี แพงไป
อืมอืม
Standard ช่องข่าวกับช่องวาไรตี้ผมคิดว่าเหมาะสม
ครับ
แล้วก็การที่ราคาต่ำนิดนึงก็จะจูงใจให้เกิดผู้แข่งขันที่จะเข้ามาประมูลมากขึ้น
อืมฮึ อืมฮึ
อันนี้ผมเข้าใจว่าเป็นเป็นเป้าหมายของกสทช.ที่ต้องการให้มีคนประมูลเกินกว่าจำนวนช่องของที่เปิดประมูล
ครับ
เพราะว่าเป็นกฎที่สำคัญข้อหนึ่งว่า
อืม
ถ้าจำนวนคนที่ประมูลต่ำกว่า
ที่มี
ช่องที่ที่มีอยู่เนี่ย
ครับ ครับ
ก็ต้องประมูลใหม่ฮะ
อืม
อืม
แล้วคราวนี้พอพอพอเป็นตัว High Def เนี่ยก็ไม่ไม่แน่ใจว่าจำนวนผู้สนใจเนี่ยจะมากกว่าเจ็ดรายหรือเปล่า
ครับ อืม
ถ้าราคาขนาดนี้นะครับเพราะว่าผมคิดว่าราคาที่เหมาะสมเนี่ยไม่น่าที่ที่จะเกินเกินกว่าสักสองเท่าของราคาของที่เป็นข่าวหรือเป็นวาไรตี้ฮะ
อืม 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 แต่นี่
อันนี้มันอันนี้มัน
ห้าหกเท่า
ตั้งโอ้โห
ฮะ
ห้าเท่าอะฮะมันค่อนข้างสูงอะ
ครับ ครับ
กสทเมื่อวานนี้นะครับก็กำหนดขั้นต่ำของการประมูลตัวเลขขั้นต่ำนะครับของทั้งสี่กลุ่มเลยนะครับ
ครับ อืม ครับ
คือในหลักการแล้วคือประเทศไทยจะมีทีวีที่เป็นช่องดิจิทัลเนี่ยที่เป็นเชิงธุรกิจก็คือมีโฆษณาได้นะครับหารายได้เหมือนกับที่เป็นอยู่ขณะนี้สาม
อืม
ห้า เจ็ด เก้า สิบเอ็ดนะครับทั้งหมดมีเป็นสี่กลุ่มนะครับก็ทั้งหมดยี่สิบเอ็ดช่องนะครับ
ครับ อืม ครับ
ก็แบ่งเป็นอย่างนี้ครับก็คือจะเป็น เอช ดี Variety ก็คือเป็นช่องบันเทิงนี่แหละครับแต่ว่าจะมีความคมของภาพนี้เป็นพิเศษเลย
อืม อืม
คือเป็นอีกก้าวหนึ่งของทีวีดิจิทัลไปนะครับซึ่งหลายประเทศเนี่ยก็เป็น
ครับ
เอช ดี ไปแล้วประเทศไทยก็ถือว่าเพิ่งเริ่มต้นนะครับ
ครับ
ก็ตั้งราคาขั้นต่ำไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบ ล้านบาท
อืม
นะครับช่อง เอส ดี นะครับ Standard Depth ก็คือเป็นช่องดิจิทัลที่มีความคมชัดปกติ
ครับ
มาตรฐานทั่วไปนะครับก็เป็นช่องบันเทิงเหมือนกัน Variety เหมือนกันนะครับก็ตั้งไว้ที่
อืม
สามร้อยแปดสิบ ล้านบาท
ครับอืม
นะครับส่วนช่องที่เป็นช่องข่าวก็เป็นระบบ เอส ดี เหมือนกันก็คือความคมชัดปกติเนี่ยนะครับเขาตั้งไว้ที่สองร้อยยี่สิบล้านบาทนะครับ
อืม อืม
ทั้งหมดนี่คืออย่างละเจ็ดช่องนะครับ เอช ดี เจ็ดช่อง เอส ดี เจ็ดช่องแล้วก็เอส
ครับ
ดี ข่าวเนี่ยเจ็ดช่องนะครับ
ครับครับ
ส่วนช่องเด็กนะครับก็เป็น เอส ดี เหมือนกันก็เป็นช่องดิจิทัลปกตินะครับก็ตั้งไว้ที่ขั้นต่ำหนึ่งร้อยสี่สิบล้านบาทนะครับนี่ก็เป็นตัวเลขขั้นต่ำล่าสุดของทั้งสี่กลุ่มนี้เลยนะครับ
อืม อืม อืมอืม คุณอดิศักดิ์มองว่านี่เป็นผลจากการศึกษาของนักวิชาการที่มอบหมายไป ชุดนั้นเนี่ยคุณอดิศักดิ์ได้เห็นไหมที่ทางจุฬาเขาเสนอมา และสิ่งที่กสทช.ตัดสินนี่อยู่บนพื้นฐานที่เสนอมาหรือเปล่า
คือกสทช.ตัดสินโดยอยู่บนพื้นฐานนั้นนะครับแต่ผมคิดว่ามันยังมีอีกหลายปัจจัย
ครับ
ที่เป็นต้นทุนของผู้เข้าประมูล
อืม
เพราะว่าที่สำคัญเลยคือตัวโครงค่าใช้โครงข่าย
ครับ
ถ้าดูตัวเลขจากที่เริ่มต้นของการใช้โครงข่ายเนี่ยมีข้อกังวลเหมือนกันนะครับว่าค่าใช้โครงข่ายอาจจะแพงกว่าค่าประมูลนะ
อืม ครับ
ถ้านับสิบห้าปีฮะ
อืม ครับ
สมมตินับสิบห้าปีก็น่าจะแพงกว่า
อืม และถ้าเป็นโครงข่ายของ เอช ดี นี่ก็จะแพงกว่าโครงข่ายของ Standard เลยครับ
ก็ง่ายๆเลยฮะคุณสุทธิชัย
อืม
ตัวเลขที่ของคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาที่เคยศึกษาไว้ตั้งแต่ต้นเลยเนี่ย
ครับ
ก็บอกว่าค่าโครงข่ายของ เอส ดี ประมาณปีละหกสิบล้านบาท
ครับ
ถ้าสิบห้าปีมันก็ปาเข้าไปตั้งแปดร้อยล้านนะฮะ
โอ้โห ใช่ ใช่
จะสูงกว่าราคาประมูลอีก
อืมฮึอืมฮึอืมฮึ
ซึ่งประมูลเนี่ยราคาประมูลก็คือสิบห้าปีเหมือนกัน
ครับ
เป็นสัญญาสิบห้าปีสัมปทานสิบห้าปี
อืม
เพราะฉะนั้นต้นทุนของผู้ประมูลจะมีสองส่วนรวมกัน
ครับ
ยิ่งถ้าเป็นไฮเดฟเนี่ยจะแพงกว่าถ้าราคาขั้นต้นเนี่ยแพงกว่าเอ่อของ เอส ดี ที่เป็นไฮเดฟตั้งห้าเท่าอ่ะจริงๆมันควรจะประมาณสักสองเท่าหรือสามเท่าอย่างมาก
ใช่ แล้วค่าโครง
เพราะว่า
อืมฮึ
โครงข่ายก็แพงกว่าประมาณสองเท่าฮะ
โอ้ ถ้าโครงข่ายแพงกว่าสองเท่าก็ประมาณร้อยยี่สิบล้านต่อเดือนนะคูณ
ประมาณประมาณเอ่อร้อยเอ่อเอ่อประมาณร้อยแปดสิบล้านต่อปี
อ้าวโหต่อปีก็คูณเข้าไปสิสิบห้าปี
ต่อปี ห้าสิบห้าปี
โอ้โห
สองพันกว่าล้าน
ครับ มันจะเป็นเรื่องแปลกมากเลยจะเป็นเรื่องแปลกมากเลย
แพงว่า
ถ้าค่าประมูลคือกระประมูลสิทธิ์ที่จะบริหารคอนเทนต์หรือเนื้อหาเนี่ย มันถูกกว่าค่าโครงข่าย
ใช่ครับอันนี้เป็นเรื่องที่เอ่อเป็นข้อกังวลของผู้ประกอบการที่มีความสนใจในการประมูล
อืม อืมอืมฮึ
เพราะว่าตามปกติแล้วเนี่ยอย่างเราทำโทรทัศน์ดาวเทียมเนี่ย
ครับ
ถ้าเช่าสัญญาณของไทยคมเนี่ย
อืมฮึ
เป็นสัดส่วนไม่ได้มากเท่าไหร่ถ้าเทียบกับค่าผลิต
ครับ อืมฮึอืมฮึ
อ่ะ ถ้าเทียบออกมาเป็นสัดส่วนประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
เท่านั้นเองฮะ
แต่นี่มันสมการจะกลับกันเลย
กับกันเลย
ค่าโครงข่ายจะแพงกว่าค่าใบอนุญาตที่จะทำเนื้อหาละ
อันนี้
อืม
ใช่ซึ่งอันนี้มันจะทำให้เกิดปัญหาของการแข่งขันกับผู้เล่นรายเดิมนะครับคือช่องสามช่องเจ็ดช่องเก้า
อืม อืมฮึ ครับ
ช่องห้า
อืมฮึ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่องห้าเนี่ย
ครับ
เขาก็จะได้ใบอนุญาตแบบสาธารณะที่ไม่ต้องมีเงินประมูลก็คือเป็น beauty contest
อ่าฮะ
ในขณะที่ช่องสามกับช่องเจ็ดช่องเก้าเนี่ยยังออกอากาศแบบอนาล็อก
อืม ครับ
ไปอีกเป็นสิบปีนะฮะ
ครับ อย่างนั้นสนามแข่งก็ไม่ราบเทียบไม่เท่าเทียมกันแล้วสิ
ไม่เท่าเทียมไม่เท่าเทียม
เออ
อันนี้เป็นข้อกังวลเลย
อืม อืม ครับ นี่ฉะนั้นณจุดนี้ถือว่าเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแล้วยัง จะมีการร้องเรียนจะมีการฟังเสียง
ก็ ยังครับเพราะว่าตามขั้นตอนของกฎหมายหลังจากที่กสทชุดเล็กนะฮะอันนี้ถือเป็นชุดเล็กออกมาเนี่ย
ประชาชนคนทั่วไปไหม ครับ ครับ
ต้องเอ่อผ่านไปที่ชุดใหญ่
อืม
หรือไม่ก็ต้องไปทำประชาพิจารณ์ก่อนว่าเอ่อผู้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องมีความเห็นยังไง
อืม ครับ
แล้วนำไปปรับปรุงแล้วถึงเสนอเข้ากสทชชุดใหญ่อีกทีหนึ่ง
อืม อืมอืม
ซึ่งขั้นตอนนี้คงใช้เวลาประมาณสักอย่างน้อยหกสิบวันนะ
ครับ
ฮะ
แต่ประเด็นที่คุณอดิศักดิ์ยกขึ้นมาเนี่ยไม่มีใครพูดในที่ประชุมกสทชหรือกสทเลยเหรอ
คือเพราะว่าดูเหมือนว่าค่าโครงข่ายยังเป็นประเด็นที่ยังไม่ได้พูดกันจริงจัง
อืมอืม
และยังมีปัญหาอีกข้อหนึ่งก็ว่าค่าโครงข่ายยังมีต้นทุนของเรื่องประกาศ must carry ก็คือว่า
ครับอืมใช่
ทุกเครือทุกทุกโครงข่ายต้องรับสัญญาณของ Digital TV ไป แต่ว่าต้นทุนของของการที่จะ carry ไปเนี่ย
ใครจ่าย
จะถูกผลักมาเป็นต้นทุนของผู้ประมูล
อ้าว
ซึ่งซึ่งอันนี้ก็อาจจะไม่เป็นธรรมเท่าไหร่
ก็จะหนักหนักมากภาระนี่มีมีสามเด้งเลยล่ะ
อ่ะ ใช่ครับ มีสามเด้งเลยฮะมีค่าประมูลมีค่าโครงข่ายมีค่า
อืม อืม อืม
must carry
อืมอืม และมีอีกประเด็นหนึ่งที่เป็นมติเมื่อวานคือเรื่องแจกคูปอง ยี่สิบสอง ล้านครัวเรือนที่ หกร้อยเก้าสิบ บาทใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าตรงเนี้ยมันจะคือกี่เปอร์เซ็นต์ของ Set Top Box ปกติ
น่าจะประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเพราะว่า
อืม
โดยทั่วไปเนี่ยเท่าที่ประเมินดู ค่า set top box เนี่ยอย่างที่ขั้นต่ำที่สุดน่าจะประมาณสัก ตัวละพันบาท
ครับ
แต่ก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพของของ
อืม
set top box
ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้ก็ยังเป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่ว่าผู้ที่เข้าประมูลเนี่ยยัง
ครับ
ถามไปที่กสทช.แต่ยังไม่ค่อยมีคำตอบว่า
ครับ
กลไกของการแจกคูปอง
อืม
ที่จะไปถึงผู้บริโภคจริงๆแล้วผู้บริโภคนำไปแลก
อืม
set top box ไปติดตั้งที่บ้านเนี่ย
ครับ อืม
จะเกิดขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์
เออ
จาก ยี่สิบสอง ล้านครัวเรือน
ครับอืมอืมถ้า
อันนี้ก็เป็นเป็นคำถามใหญ่
อืม
ว่า จะทำได้ขนาดไหนเพราะว่าดูเหมือนว่าเรื่องประชาสัมพันธ์การรับรู้ของชาวบ้านของสังคมเนี่ยเรื่อง Digital TV เนี่ย
ครับ
ยังไม่เห็นออกมาจากกสทช.เลย
อืมใช่ขั้นตอนนี้อืม
แล้วก็เกิดความเข้าใจผิดบางอย่างด้วยซ้ำไปทำให้อย่างในช่วงตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยครับ
ครับ
ยอดขายโทรทัศน์ ลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
เพราะว่ารอ เอช
เพราะว่าชาวบ้านเข้าใจผิดไปรอ
ดี เอ่อ
ไปรอโทรทัศน์ว่าเออเดี๋ยวฉันจะซื้อโทรทัศน์ใหม่รอรอรุ่นใหม่เลยดีกว่าเพราะรุ่นเก่าเนี่ยรับไม่ได้
ครับ อืมอืมอืม
รับ ไอ้รุ่นรุ่นที่อยู่ในท้องตลาดปัจจุบันมันรับไม่ได้จริงๆรับได้
ครับ
แต่ต้องมี set top box ไปหรือถ้ารุ่นใหม่เลยก็คือมีมีมีที่เป็นเอ่อ
ครับ อืม
tuner อยู่ข้างในเครื่องเลย
อืมอืม
ซึ่งก็แล้วแต่แล้วแต่ก่อนหรือเครื่องเก่าเครื่องเก่าก็รอแค่ set top box ไปไปติดก็ได้แล้วอ่ะ
ครับอืม
แต่เนี้ยดูเหมือนว่าชาวบ้านก็มีความเข้าใจผิด
อืมอืม
ซึ่งอันเนี้ยผมว่าเป็นประเด็นสำคัญเอ่อว่ากลไกที่จะใช้ในการที่จะทำให้
อืม
set top box เนี่ยไปถึงครัวเรือนทุกครัวเรือนได้เนี่ย
ครับ
จะ เอ่อทำได้ยังไงภายในสามปีสี่ปีข้างหน้าเนี่ย
อืมใช่เป็นประเด็นเป็นประเด็นนะอืมเพราะว่า
นะครับซึ่งซึ่งอันนี้อันนี้สำคัญ
ครับ
เมืองไทยไม่เคยทำ
เพราะถ้าไม่มี set top box ก็ต้องดูไม่ได้
อ่าแต่ว่าในในช่วงระยะเริ่มต้นเนี่ยทีวีที่มีอยู่ปัจจุบันนี้สามห้าเจ็ดเก้าสิบเอ็ดไทย พี บี เอส เนี่ยการออกอากาศนี่ยังออกสองระบบอยู่นะ
ครับ
นะครับชาวบ้านทั่วไปต้องเข้าใจด้วยเพราะคือออกระบบปัจจุบันเนี่ยคืออนาล็อกคือทีวียังรับได้อยู่
อืม อืม ครับ
นะครับแต่
ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าจะรับดิจิตอลเนี่ยต้องมี set top box ภาพจะคมชัดขึ้นก็เป็นระบบหนึ่ง
อืม ครับ
นะครับซึ่งหมายความว่าเราสามารถจะใช้ทีวีปัจจุบันเนี่ยดู ทีวีที่มีอยู่ขณะนี้ได้ไปเรื่อยๆอย่างน้อย สามสี่ ปีนะครับจนกระทั่ง
อ่าฮะ
ใช่ครับ
ถึงช่วงที่มีการเปลี่ยนถ่ายเป็นดิจิทัลจริงๆเนี่ย
แล้วถ้าคุณมี set top box แล้วล่ะ
ก็ดูดิจิทัลได้เลย
ดิจิทัลอืม
ถ้าดูถ้าถ้ามี set top box จะดูได้มากขึ้นเป็นยี่สิบสี่ช่อง
อ่าฮะอ่าฮะ
อันอันนี้เป็นอันนี้เป็นแรงจูงใจที่จะทำให้คนคนเอา
ครับ อืม
set top box ไปติดกับโทรทัศน์อันเดิมอยู่ที่บ้าน
อืม ใช่ครับแต่ว่าการประชาสัมพันธ์ดูเหมือนจะไม่กว้างขวางพอ
ยังไม่เห็นเลยคือไม่ไม่ใช่ไม่ข้อกว่าคือยังไม่เห็นประเด็นตรงนี้เลยว่าว่ากสทช
อืม อืม
เอ่อได้ได้เตรียมการยังไง ในในเรื่องของแผนประชาสัมพันธ์แผนการสร้างการรับรู้
อืม ครับอืม
เรื่อง Digital TV
ครับ
อืม
ครับความจริงประเด็นนี้เป็นประเด็นที่มีผลกับประชาชนมากที่สุดนะ
อืม ครับ
ก็คือการเตรียมตัวจะรับมือกับดิจิตอลทีวีได้ยังไงนะครับ
อืม ครับ
สังเกตว่าในช่วงในช่วงหลังๆเนี่ยเราจะเห็นงานสินพวกเครื่องไฟฟ้าที่ขายทีวีราคาถูกๆนี่เยอะมากเลยนะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ครับเพราะว่า
อืม
คนขายเนี่ยคนผลิตได้รู้แล้วว่าไอ้ยุคอนาล็อกเนี่ยมันจะจะหมดละเพราะฉะนั้นทีวีไม่ว่าจะเป็นจอแบบใหญ่หรือแบบจอแบนที่มีอยู่เนี่ยซึ่งไม่ใช่เป็นดิจิตอลนะครับรับดิจิตอลไม่ได้เนี่ยก็กำลังถูกขายในราคาที่ที่ที่ถูกกว่าปกติ
อืม ครับ ครับ อืมอืม
แต่ว่าพวกนี้ก็รับได้นะดิจิตอลเพียงแต่ว่าต้องติดซอฟต์ set-top box นั่นเอง
ครับ
ใช่ใช่ครับ
อืม อืมครับแต่อีกประเด็นหนึ่งคือทีวีบริการสาธารณะที่จะออกมาก่อนน่าจะมีการประมูลที่พูดกันถึงว่าแล้วกติกา วางเป็นหลักที่เรียกว่า Beauty Contest เป็นอย่างไรเนี่ยล่าสุดคุณเทพชัยติดตามอยู่นี่ตกลงเขาออกมายังไงครับ
ก็ดูเหมือนว่าทางเสียงข้างมากในกสทนะครับก็ยังยืนยันว่าไม่จำเป็นต้องมีการทำหลักเกณฑ์อะไรนะครับในกระบวนการที่เรียกเป็นภาษาทางการว่า
ครับ
Beauty Contest
อืม
ก็หมายความว่าหน่วยราชการหน่วยไหนกระทรวงทบวงกรมหรือมูลนิธิไหนที่เข้าข่ายว่ามีสิทธิ์ที่จะขอ ใบอนุญาตได้เนี่ยก็เสนอยื่นข้อเสนอเข้ามา
ครับ
คนไหนสวยกว่าดีกว่านะครับในสายตาของกรรมการเนี่ยนะครับก็ให้ได้เลยนะครับ
เอามันอยู่ในดุลยพินิจของกรรมการเท่านั้นเลยเหรอ
ถ้าเป็นไปตามตามตามข้อตกลงที่ทางเสียงข้างมากในกสทเนี่ยเขามีมานะครับก็คือว่าไม่ต้องมีหลักเกณฑ์อะไรขอเพียงแต่มีหนังสือประกาศเชื้อชวนให้มายื่นใบสมัครเท่านั้นเองนะครับซึ่งในกสทเองเสียงก็แตกเป็นสองส่วนแน่นอนเสียงข้างมากสามเสียงเนี่ยก็ยืนยันว่าต้องเดินหน้าแบบนี้แหละไม่ต้องไปทำประชาพิจารณ์ไม่ต้องมี
อืม ครับ ครับ อืม อืม ครับ อืม อืม
หลักเกณฑ์อะไรที่ให้มันวุ่นวายเพราะที่ผ่านมามีกฎมีระเบียบที่คิดว่ารองรับพออยู่แล้วแต่เสียงข้างน้อยนะครับซึ่งก็รวมถึงคุณสุภิญญากลางณรงค์
ครับ ครับ
และก็ดรธวัชชัยจิตภาสนันท์นะครับซึ่งเป็นกรรมการเสียงข้างน้อยในกสทบอกว่ามันไม่ได้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย
อืม อืม
ทีวีสาธารณะเนี่ยมันเป็นเรื่องของสาธารณะ
ครับ
เพราะฉะนั้นประชาชนควรมีสิทธิ์มีเสียงมีความเห็นว่าเขาอยากได้บริการแบบไหน
อืม อืม
ไม่ใช่เป็นทีวีสาธารณะที่ทางหน่วยงานราชการกระทรวงทบวงกรมทั้งหลายบอกว่าประชาชนต้องได้แบบนี้
ใช่ครับ
<laughs> นะครับเพราะฉะนั้น สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยทางทางคุณสุภิญญากับดรธวัชชัยก็ได้เสนอแนวทางซึ่งน่าฟังมากนะ
อืม ครับ
ก็เสนอเป็นเป็นแนวทางในการตั้งเกณฑ์ห้าข้อเบื้องต้น
อืม
ให้กับกสทนี่พิจารณาว่าถ้าจะเปิดรับข้อเสนอเรื่องขอใบอนุญาตทีวีสาธารณะแล้วเนี่ยอย่างน้อยต้องมีห้าข้อนี้
ครับ
ผมว่าอย่างประเด็นหนึ่งที่สำคัญมากอย่างข้อแรกเนี่ยผมคิดว่าเป็นหัวใจเลยคือว่า
อืม
โครงสร้างของการบริหารองค์กรเนี่ยที่จะมาบริหารทีวีที่ได้ใบอนุญาตไปเนี่ย
อืม ครับ
ต้องมีความเป็นอิสระเป็นกลางน่าเชื่อถือ
อืม
เพราะว่าเขากลัวมากว่าถ้าเกิดกระทรวงใดกระทรวงหนึ่งเนี่ยได้เป็นเจ้าของทีวีขึ้นมาช่องหนึ่งเนี่ย
ครับ
ถ้าไม่มีกฎกติกากำกับนี้ก็เราก็นึกภาพออกได้ว่า ทีวีช่องนี้จะถูกกระทรวงนี้ใช้ไปทำอะไรบ้างนะครับ
ใช่ หรือหรือไม่เขาได้ไปแล้วเขาก็ไม่ทำเองเขาก็ให้เอกชนหรือว่าเขาก็ซับต่อที่เขาเรียกว่าให้คนอื่นทำแล้วก็ซึ่งก็จะไปสร้างรายได้หรือว่าสร้างอิทธิพลต่างๆที่ไม่เหมาะไม่ควรซึ่งสื่อมวลชนเนี่ยไม่ควรจะถูกใช้ในลักษณะนั้น
นี่คือนี่คือนี่ อืม ครับ
อืม
คุณอดิศักดิ์ได้ติดตามเรื่องนี้มาอย่างใกล้ชิดคุณอดิศักดิ์คิดว่าเสียงข้างมากในกสทเนี่ยจะฟังข้อเสนอของคุณสุภิญญากับดรธวัชชัยหรือเปล่า
ผมเท่าที่ฟังน้ำเสียงมาดูเหมือนไม่ได้ไม่ได้ฟังเท่าไหร่
ครับ
อืม
แต่ก็อาจจะชะลอไปนิดนึงก็คือว่า ไม่ได้ให้ทีเดียวทั้งสิบสองช่องเดิมเป็นข้อกังวลว่า
ครับ
จะออกมาทีเดียวสิบสองช่องเลยแต่อันนี้อาจจะทยอยแต่ว่าไม่มีการประชาพิจารณ์
อืมอืม
นะครับซึ่ง ตรงนี้ผมก็คิดว่าอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่ว่า
ครับ
ถ้ากสทช.ยังเดินหน้าแบบนี้
อืม
จะทำให้ส่งผลกระทบกับการประมูล Digital TV ภาคธุรกิจ
ครับ
เพราะว่าในทีวีสาธารณะเนี่ยมีประเภทที่เกี่ยวกับความมั่นคงเนี่ย
อืม
สามารถโฆษณาได้เป็น commercial spot
อืมอืม
แบบเดียวกับธุรกิจเลย เท่ากับว่า
ได้ใช่ไหมโฆษณาได้ใช่ไหม
ข้อได้เปรียบได้เลยครับ
ที่เขาบอกว่ารายได้พอเพียงเนี่ยคืออย่างนี้เหรอ
ใช่ครับ
อืม
พอเพียงกับการประกอบกิจการซึ่ง
อืม ซึ่งตีความยังไงก็ได้
ไม่ ตีความยังไงก็ได้นั่นนั่นหมายความว่าโทรทัศน์ช่องนั้นเนี่ย
อืม
จะไม่มีต้นทุนของค่าประมูลเลยมีแต่ต้นทุนโครงข่าย
อ๋ออืม
ก็เท่ากับว่ามีข้อได้เปรียบกับทีวีภาคธุรกิจอย่างมากเลย
ครับ ครับ มีคนกลัวกันว่าก็จะเป็นช่องสิบเอ็ดเยอะแยะเลยไงเนื้อหามันจะออกมาแล้วอืม
ก็คิดว่าอย่างนั้นนะฮะ ก็คิดว่าคงจะเป็นช่องสิบเอ็ดเอ่อเอ่อเกิดขึ้นมาสิบสองช่องเลย
หรือ
ฮะ
หรือจะแย่กว่าช่องสิบเอ็ดเพราะว่า
อาจจะแย่กว่า
ครับ คือถ้าไม่มี
เพราะว่า
ครับ
หลายหน่วยงานที่แสดงความสนใจออกมาเนี่ย
อืม
ผมคิดว่า ไม่มีหน้าที่ในการประกอบกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์เลยนะฮะ
ครับ
ซึ่งผมเองเนี่ยผมยังได้รับจดหมายจากองค์กรอิสระบางแห่งนะฮะ
ครับ
ให้ไปเป็นคณะทำงาน เอ่อให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องการจัดตั้งทีวีสาธารณะ
ครับ
อืม
อ่าซึ่งผมก็ตอบไปแล้วว่าถ้าผมจะไปผมจะไปพูดคำแรกเลยว่า
อืม
ผมไม่เห็นด้วย
ครับ
เออ
อืมอืม
ครับคือ
ซึ่งอันเนี้ยยิ่งองค์กรอิสระยิ่งไม่สมควรเลย
ครับคือการที่ไม่มีหลักเกณฑ์ที่ชัดเจนออกมาอย่างเป็นทางการเนี่ยแน่นอนมันก็เปิดทางให้กับทุกหน่วยงานที่อยากได้ทีวีมาเป็นเจ้าของเนี่ย
อืม
ก็ตอนนี้ก็มีการเคลื่อนไหวกันเยอะมากนะครับ
ครับ
ที่น่าเป็นห่วงก็คือว่ามันจะกลายเป็นกระบอกเสียงให้กับหน่วยงานของรัฐหรือเปล่า
ครับ
นะครับมันกลายเป็นแหล่งทำมาหากินแหล่งใหม่หรือเปล่านะครับเพราะว่า
อืม
เหตุผลหนึ่งที่ต้องมีการปฏิรูปคลื่นความถี่กันตั้งแต่ต้นเนี่ยก็เพราะว่ามีการผูกขาดคลื่นความถี่ทั้งหมดที่มีอยู่ไง
ครับ
แล้วนี่เป็นโอกาสที่ดีที่สุดแล้วที่ประเทศไทยจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในทางบวก
อืม อืม
บนพื้นฐานของผลประโยชน์ของของสาธารณะเนี่ย
ครับ
ถ้าพลาดโอกาสนี้แล้วเนี่ยมันไม่มีไม่มีโอกาสครั้งที่สองแล้วนะ
ใช่ครับใช่
นะครับ
อีกสิบห้าปี
<laughs> ต้องรออีกสิบห้าปีอ่า
คือคือ คือกลายเป็นว่าคลื่นความถี่แทนที่จะ รัฐเนี่ยจะถือครองน้อยลงกับถือครองมากขึ้น
ใช่
มันเป็นการปฏิรูปสื่อแบบย้อนยุคอะฮะ
อืมถูกต้องฉะนั้นผมว่าประเด็นเนี่ยที่จะต้องมีการทำประชาพิจารณ์ต้องมีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางโอกาสที่กติกาเหล่านี้ยังจะแก้ไขได้มีมากน้อยแค่ไหนคุณอดิศักดิ์
ผมก็ยังมองโลกในแง่ดีนะครับคุณสุทธิชัยเพราะว่าเท่าที่สัมผัสกับคณะกรรมการกสทที่มีพันเอกดรณัฐีสุคนรัตน์เนี่ยเป็นประธาน
ครับ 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 ครับ
ท่านก็เปิดกว้างพอสมควรรับฟังความคิดเห็นนะ
ครับ
แล้วหลายครั้งก็มีการแก้ไข
อืมอืม
แต่ดูเหมือนว่าทีวีสาธารณะเนี่ยเปิดรับฟังความคิดเห็นเหมือนกันคือไม่ได้เปิดแบบแบบเป็นพับลิกเป็นประชาพิจารณ์
ครับ
แต่เปิดเป็นแบบกลุ่มย่อยๆเป็นโฟกัสกลุ่มย่อยๆ
อืม
รับฟัง
อืม
แต่ยังไม่ได้นำไปแก้ไข
อืมอืม
เออ อย่างอย่างน้อยอย่างดียังรับฟังฮะ
อืม ครับแต่ผมได้ยินคุณสุปิญญาพูดว่าอาจจะต้องนำเสนอคณะกรรมการชุดใหญ่แปลว่าตอนนี้ไม่ชัดเจนเหรอครับว่ากรรมการชุดเล็กหรือชุดใหญ่กันแน่ที่มีอำนาจตัดสินสุดท้าย
จริงๆแล้วนะครับถ้าตามกฎหมายถ้ายึดหลักการตีความอย่างเคร่งครัดเลยเนี่ย
ครับ
ต้องสิบเอ็ดท่านนะเป็นคนตัดสินทุกๆเรื่อง
ไม่ใช่ห้าท่านอืม
ไม่ใช่ห้าท่าน
อืมฮึอืมฮึ
ก็สุ่มเสี่ยงนะถ้าหากว่ากสทห้าท่านตัดสินในเรื่องใหญ่เรื่องที่กระทบกับหลายๆส่วน
ครับ
ที่มีมีหลายภาคส่วนเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ย
อืม
อาจจะมีการไปฟ้องศาลปกครองได้
ครับ
อันนี้เป็นข้อกังวลที่
อืมฮึ
ที่อยากจะ
อืมฮึ
ให้ทาง คณะกรรมการกสทเนี่ย
ครับ
ทราบว่าอันเนี้ย
อืมฮึ
จะ ถ้ามีการฟ้องศาลปกครองแล้วมันจะกระทบกับกระบวนการในการ เปลี่ยนผ่านดิจิทัล
ใช่
ทีวีค่อนข้างมาก
ใช่จะยุ่งยากพอ
ครับ
เราไม่อยากให้ถึงจุดนั้นนะครับ
สมควร ใช่ครับใช่ครับ
เพราะว่าตามตารางเวลาที่ทางกสทวางไว้คือถ้าไม่มีอะไรเป็นปัญหานะครับก็คือก็จะออกใบอนุญาตกับทีวีสาธารณะเนี่ยในเดือนพฤษภาคมจริงปีเดือนนี้ด้วยซ้ำไปนะครับ
อืมฮึ ครับ ครับ ครับอืมฮึ
แล้วก็ใบอนุญาตสำหรับทีวีที่เป็นคลื่นทางด้านเชิงพาณิชย์เนี่ยก็จะออกในเดือนสิงหากันยา
อืมฮึ
เพราะฉะนั้นถ้ามันมีการสะดุดของคลื่นสาธารณะเนี่ยก็อาจจะมีผลโยงใยไปถึงคลื่น ทางด้านเชิงพาณิชย์ด้วยก็ได้
ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อืม ครับนี่แหละคือปัญหาที่ วันนี้เรามาวิเคราะห์กันเพราะว่าล่าสุดมีราคาตั้งต้นของการประมูล ทีวีดิจิทัลที่กำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆวันนี้นะครับขอบคุณครับคุณอดิศักดิ์ครับเราจะเกาะติดเรื่องนี้ต่อไปเพื่อจะแจ้งให้ท่านทราบ
ครับ
จากนี้ไปทุกจุดทุกขั้นตอนครับ
ครับมีคนเขาแซวกันคุณสุชัยว่า
ครับ
เนื่องจากตอนนี้กระทรวงทบวงกรมหลายแห่งก็มีความคาดหวังสูงว่าจะได้คลื่นทีวีมามาครอบครองเนี่ย
ครับ
อธิบดีปลัดก็กำลังฝึกที่จะเป็นพิธีกร
พิธีกร
<laughs> รายงานข่าวจากภาคสนามนะ
สนุกแน่นอนครับสนุกแน่นอนและนี่ก็คือรายการจับชีพจรโลกทาง FM เก้าสิบจุดห้า คุณเทพชัย หย่องกับผม ทุกวันครับจันทร์ถึงศุกร์ และช่วงเย็น สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาครับ เพื่อนำข่าวคราวเบื้องหน้าเบื้องหลังของเหตุการณ์ที่น่าสนใจที่เราคิดว่าเป็นประโยชน์กับประชาชนมาวิเคราะห์เจาะลึกให้ฟังกันครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับคุณเทพชัยกับผมลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย